สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ที่เขามารับ เมือง ช่องพญแปกวาสันเถาะ กับบรรยากาศในเช้านี้ครับก่อนที่จะออกไปทำงานภารกิจแรกก็คือ ดูแลโรงเรียนครับเนี่ย เอาต้นไม้ออก ทับสายไฟฝนตกหมู่บ้านนี่ ตัดหันก็ได้มึงเจ้าเหยียบก็ได้มันก็สิหัวสักไปเก้าล่ะมันบ่ขาดง่ายๆดอก
มันหนักแล้วแห้งอ่ะมันยาวเนาะ ปลายทั้งไงทั้งยาวเนาะ
มันสิบ่ง่วงมึงผีติ
ต้องดันขึ้นอีก
ดันขึ้นอีก แต่ตัวมันยามเสือกับมันกับเด็กหน่อยมันสอดกวนมันบ่รู้เรื่องมันไปบ่ายเสา ลากไปพุ่นมาลาเอ้ยเอ้ยลากไปพุ่นไปทิ่ม ไปซอยกันนี่ลูกไปซอยกันฟุก เอาทั้งพี่ดิขับทั้งพี่ดิ ขับอีกวะ
ข้ามมาน่ะ ข้ามมงปัก
จะเก็บได้ เอาถือไว้ตาสิถือนิ่งๆสินะ ถือนิ่งๆให้เนียนเนี่ยฮะถ่ายเนี่ยนิ่งๆเออ
เห็นแล้วบอกบุกยิน
จะขาดป่ะ
นางมึงต้องมาขี่รถคันนั้น
บางทีผู้ใหญ่แยกว่าสัตว์
บุก
โอ้เป็นตากล้อง ตากล้อง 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 ตากล้อง
งั้นบ่เด่นออกดอก
เอาคุยข้านตีระบาดนี่กินทุบตีไหม
ไกลแล้วลูกหลานเดี๋ยวไปตัวนี้พับไปงั้นดิ
ไปที่
เดี๋ยวไม่มันสิหักไป
ตากล้อง
สายสาย
ตากล้อง
โอ้ตากล้องไหม
ถอยนะถอยถอยลูก เอาปลายมีดเฮ็ดมันตีลงไปหาเจ้าได้ ถอยลูกถอย
ขี่กลับบ้านไปบ่
หัดไป
ถ้าเอามาใส่งาน
ถอยถอยลูกถอยถอย
บ้าไปเดี๋ยวลูกไปถอยถอยลูก
มันจะตีลงทุนละ
เออ
ไป เอาไปเก็บพุ้นน่ะ หลังห้องน้ำเด้อ ทับไฟ ถอย ถอย เออ ซอยกันซั่นได้ไหม ไป ไป <laughs> เถียงเอามีดใครเด้ มาเถียงเอาเมียกันบ่ไหวเด้ <laughs> ว่าจำมึงอย่าขวางบ่ได้เลยนะ โอ้ย กูจะนายเว้ย ไปพี่น้อง เสร็จภารกิจแล้ว เช้านี้ อันนี้บอกให้ครูเอาพัดลงมาเฮ็ดไฟเอา